ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย MaNoTe เกมเมอร์นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Arma นะฮะ Arma สาม ก็ <laughs> นั่นแหละครับ คลิปเก่ากับคลิปเก่า ก็คลิปนี้นะฮะ ผมจะไปปล้นจิวนะครับ เออ หลังจากครั้งที่แล้วเนาะ ไปปล้นแล้วแบบติดใจเนาะ ได้สร้อยมา แต่ว่าที่ผมหลุดออกจากเกมไป คราวนี้ก็เลยจะมาปล้นอีกรอบเนาะ แต่ว่าจะพาเพื่อนๆน้องๆมาเพิ่มด้วยนะ เพื่อความมันยิ่งขึ้นนะฮะ โอเค ก็ไปดูกันเลยนะว่าผมจะปล้นจิวเวลรี่ได้สำเร็จหรือเปล่านะฮะ แล้วก็จะได้มากี่เส้นได้ตังค์มากี่บาทอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไปดูกันเลย
ดูดูคนก่อนนะเผื่อมีคนมามามากับเราอะ
ดูดิใครว่างดูให้หน่อย
ไม่มีรถนะครับตอนนี้ เฮ้ย มีรถคันนึง มีรถคันนึง
ไหน
ไหน
ไม่มีไม่มีไหนอะ
มีรถคันนึง
ไหน
ไหนล่ะ
รถจี๊ป เห็นอยู่นั่นน่ะ
มีมีมีหลบหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวมันยิงล่วง
รถจี๊ป รถตำรวจ
เหมือนคนไม่อยู่อ่ะ
ไหน
หันหันหันยิงเลย
รถจี๊ปก็จะไอตรงตู้ที่กดเอาเพชรแต่พี่เบ้น
ก็ดู ดูแผนที่ดิว่ามันขึ้น attention ปะล่ะ
ไม่ไม่ไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้น ลงเลยไม่มีคนหรอก
เออแปลว่าไม่อยู่
เรามีรถอย่างเดียว
ลงไปดูรถก่อนเลย
ลงเลยลงเลย ถือว่ารถเป็นเกราะกำบังให้เราพร้อมเลยน่ะ
ตำรวจไอ้ ซี เอส ไอ มันรอเรา
ไม่รอหรอก
ไม่ได้
มันบอกที่นี้
ถามละ พวกพี่ไปถามละ ซี เอส ไอ มันยุ่งกับปล้นทองปล้นจิวเวลรี่ไม่ได้
ทำไมมันลอยตัวไม่ได้อะ
มีหน้าที่แค่แบบดูแลในเมืองแบบหรือแบบมีคนจับตัวประกันมีคนปล้นอย่างเงี้ย
ช่วยคน
อืม ช่วยคนแต่ช่วยตำรวจไม่ได้
ช่วยตัวเองอะ
ก็แล้วแต่ตามสะดวก
สับ ตามสบายเลย ถ้าไม่มีเมียก็เอาเลย
ด้วยทุกวันใช่ไหมเนี่ย
เอ้ย อะไรผมซื้อกินเอา พันสามพันห้าตลอด เฮ้ย
อะไรวะขนมเหรอ
ขนมขนม
ไม่มีคน งัดได้
อ่ะ
งัดเลย
งัด
งัดแล้วอะกดแล้วอะ
เลย
มากดกันดิ ไปไหนกันน่ะ
อ่า
ผมดูคนผมซุ่มดูคนอยู่
ผมงัดให้
ก็เผื่อมันไม่มาไงเหมือนตอนนั้นน่ะ
แล้วใครงัดรถวะเนี่ย
ครั้งที่สองมันมานะครั้งแรกไม่มาตำรวจ
เผื่อมันไม่มาทำไงเราจะได้สร้อยสีเลยนะ
ใช่ สร้อยสี่เส้นฟรีๆ ให้แล้วให้บอสเอาไปขาย บอสยิ่งมีบั๊กชอบได้เงินแบบ double อยู่
เอ้าทำไมปล้นไม่ได้
ก็อันเก่าไม่ได้เลย
อ๋อพื้นที่ในกระเป๋าเต็ม
โอเค ขึ้นรถเลย ใช้คีย์มาหน่อย ขึ้นรถเลย
เฮ้ยเครื่องบินมาเครื่องบินมา
เสียงอะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตกใจหมดเลย
บ้าน บ้าน บ้านพี่ บ้านพี่
อืมเป็นเจ้าของสนามบิน
เออ เป็นเจ้าของสนามบินก็งี้แหละ มีเครื่องบินบินผ่านมารับตลอด
โอ้โหมีเครื่องบินสนามบินส่วนตัว
ใช
เป็นเป่ล่าเปล่าเป็นพานโรงอยู่ในนั้น
พวก
เดี๋ยวเดี๋ยวสมมติเราปล้น สมมติเราปล้นไปเอาไปขายที่ไหน
<laughs>
ตำรวจ
ขายกับผบ
เอา จะตำรวจจะมาจับเราเอาไปขายที่ตำรวจเลยนะ
ใช่ถ้าปล้นสำเร็จก็ได้ขาย
ใช่ใช่
อืม ก็ขายขายแบบธรรมดาเลย
อ๋อ
ก็เดลให้แล้วเขาก็โอนตังให้แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรยุ่งยาก เฮ้ย เสียงฮอ ใช่ป่ะ
แน่ใจ
ใช่เปล่าวะ
ฟังฟังฟัง
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มี มีเสียงจิ้งหรีด
มันมีเฮ้ย
อะไรพี่เบ้น
เสียงเสียงปืนไม่ได้ยินเหรอ เฮ้ยมันมี เปิดอยู่ข้างหน้าพี่อ่ะ
ฮะ
เห็นไหมเนี่ยควันอยู่ตรงนู้นน่ะ
ควันอะไรวะ ไม่เห็นอะไรเลยเลย
โอ้เออเห็นควันแล้ว
นู่นนู่น เอาไงเอาไงเอาไง
มันมันมามันมาหนีหนีหนี
มันระเบิดมันระเบิดเดี๋ยวมันระเบิดมันระเบิด
มันมาใช่ไหม
เฮ้ยยิงดิ ไม่หนีดิ หรือหนี หรือ
ซุ่มซุ่มไงซุ่มดิ
ซุ่มซุ่มซุ่ม
บ้าเปล่า
ซุ่มซุ่ม ไปไปไป
เห็นเห็นใครผมมาก็ยิงเลย
ช่างช่างสร้อยช่างไม่เอาละทรงสร้อยเนี่ย
ผมเนียนอยู่บนรถก่อน
โอ้ยซุ่มได้เลย เนียนแล้ว
มันมันระเบิดไงมันตาย
อยู่ตรงรถนี่ก็ด้องก่อนนะเว้ย มันตายกันหมดหรือเปล่าวะ
รถอะไรทำไมมันดูคันแบบเล็กๆ หรือมันเป็นเงาคนว่าดำๆนั่นน่ะ
มันจะไม่มีใครมาเลยเหรอวะ
เออ ไม่มีใครมาว่ะ กลับไหมพี่เบ้น
ผมรู้อยู่
มันรูดบนรถได้นะ
เออ ฟิล
ได้ได้
ฟิลยังรูทอยู่แต่ผมหลุดละ
มันรูดตรงรถได้นะ แบบนั่งอยู่ตรงรถนะรูดได้ อ้าว กูเจอต้มเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ข้างหน้าข้างหน้ากล้อง
อ้าว
Four, rally up.
ตรงไหนตรงไหน ตรงไหน
บอกบอกบอกติดบอกบอกพูดพูดอยู่ตรงไหน
หลังกล้องไหน หลังกล้องไหน
ตายหนึ่งตายหนึ่งใครยิงวะ
โอ้
มันอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่รู้
มันยิงกันเองหลังหน้ารถอะกล่องหน้ารถอะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นรถมา เห็นรถมา
มันมันมาฝั่งไหนบ้างวะเนี่ย
ซ้ายอะตรงหลังหลังบ้านนะสองคนสองคน
หลังฮอนะ
เออหลังฮออะบ้านหลังฮออะ
ยิงกันเองเฉย
ตะกี้ข้างหน้าผมเห็นรถมาคันนึงนะ ตาฝาดเปล่าวะ แล้วเรายังไงดี เราต้องออกไปบวกไหม
ไม่ดิ เกมนี้ต้องอยู่นิ่งๆเข้าใจปะ โอเคแต่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ๊ยตาย
นั่นไง
G-Force ไม่ใช่ปะวะไม่ใช่ My Power
อยู่อยู่ตรงไหนอะ
ไม่เห็นอะมันกาดมาเลย
Five, form on me.
นิ่งๆนิ่งๆ นิ่งๆนิ่งๆไว้ก่อน
ผมอยู่ห้อง
ฮอมาไม่ใช่ปะวะ
ผมอยู่ห้องใต้ตีนพี่เบ้นน่ะ เห็นปะ
เอออยู่นิ่งๆนะเดินมาอยู่ เสียงเดินอะเสียงใครเดินวะ
ไม่ใช่ผมอะ
โน้ตเดินเหรอ
เปล่าเปล่า ผมอยู่นิ่งๆเลยเนี่ย
เนี่ย นิ่งนะมันฟังเสียงเราอยู่
แม่งเปิดเปิดประตูเมื่อไหร่สาดอะ เอาดิ
Four, return to formation.
ตอนนี้ผมนอนเลยอะ
เออเออเออดีแล้วดีแล้วมันฟังเสียงคนอยู่ มันอยู่ตรงไหนวะแม่ง
ตรงตรงรถอะไอ้เนี่ยเนี่ยอยู่อยู่อยู่หลังกล่องหน้ารถอะอยู่ข้างรถละข้างฝารถละ
สอง สองคนเลยไหม สองคนเลยไหม
ผมเห็นคนนึง
โอเค งั้นยังไม่ขยับ ถ้าเห็นเห็น
มันมันมันน่าจะล่อออกมามากกว่า
เออ เห็นสองคนเมื่อไหร่บอกเลย
เฮ้ยสตาร์ทรถแล้วว่ะ นี่ไงเห็นแล้วเห็นคนแล้ว
สามรอบปะเนี่ย
ยิงแม่งเลยไหม
อยู่ไหนวะพี่เบ้น
ยิงเลยดิ
อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
มันอยู่ตรงที่ละตรงอยู่ตรงที่ปล้นน่ะ
ยิงเลยไหมล่ะยิงเลยไหมล่ะ
ยิงเลยดิยิงเลยยิง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรารอผมแป๊บรอผมแป๊บ
Five. Regroup.
แต่ไม่เห็นหัวมันว่ะ เอามันหนีไปแล้วว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นก้มก่อนใจเย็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 นนะใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวจิใจเย็นดิ
พี่ไม่เห็นมันพี่ไม่เห็นมันตอนเนี้ยเย็นนะ
ผมเห็นละอยู่หลังตู้แดงตู้แดงตรงที่ปล้นยังอยู่
เออใจเย็นใจเย็นหาอีกตัวหนึ่งก่อนหาสองจุดให้ได้ก่อนหาสองได้ก่อน
อืมข้างของแดงอ่ะมีตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งผมว่ากำลังวิ่งล่ออยู่อะ
เอาไงดีวะเอาไงดีวะ
เดี๋ยวผมอ้อมไปหลังตึกเราไหมพี่เบ้นจ้องไอ้ตัวนั้นอยู่ไว้นะ
เออเออเออเดี๋ยวจ้องอยู่ข้างหน้าไว้โอ้โหได้ยินเสียงเดินโคตรชัดเลยโน้ต ระวังนะระวังมันก็อ้อมนะ แม่งเริ่มมืดแล้วว่ะ
ไม่เห็นว่ะ
นายอีฟไปไหนนายอีฟ
ลงมาลงมา
ไปตลบหลังมันนะหลังที่รูทอะ ตหลังมันอยู่ตรงไหนวะ
งั้นเฝ้าไว้ก่อนไหมเฝ้าไว้ก่อนดีกว่าไหม
เออ
ปิดประตูก่อนโอเคผมจะยืนนิ่งๆแล้วนะ
เออพยายามดูกันไว้
Four. Fall back.
<laughs> เสียเวลาชิบหายเกมหานี่
เออ
ถ้าแม่งมานี่สาดเลยอะตรึกเลยอะ
หรือว่ามัน หรือว่ามันดิดไปแล้ววะเราไม่ได้ดูด้วยไม่ได้ ดูด้วย
ใช่ผมนอน ผมจะดูแผนที่
ผมผมเห็นแล้วคนหนึ่งตรงแถวข้างหลังคนหนึ่ง
ข้างหลังตู้เฮ้ยใครวิ่งอ่ะ
ข้างหลังข้างหลังบ้าน
เสียงคนวิ่งเสียงคนวิ่ง
ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม
วิ่งเลยอะเสียงแบบวิ่งเลยอะ
ตาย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 แล้วตายแล้ว ไอ้เชี่ย
มันอยู่ มันอยู่ตรงไหนอีก
หลังตึกพี่เบนซ์หลังตึกเราหลังตึกเราหลังตึกเรา หลังตึกเราชั้นล่าง
มองไม่โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
My Power ไอสัตว์ใครวะ
เห็นแล้ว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  มันเดินมาในตึกแล้วใช่ไหม
ใช่เข้าตึกไปแล้วเข้าตึกไปแล้ว แต่หน้าจอผมไม่เห็นนะ
เออรู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ยได้ค่าหนึ่งคนแค่นี้ก็โอเคแล้ว
ไหนอยู่ไหนนะยิปเห็นแล้วเห็นตัวมันแล้วนะอยู่ข้างหลังตึก
ที่ผมกำลังไปอยู่
มันลงไปมันลงไปข้างล่างแล้ว
คือตะกี้ผมยังคิดว่าไอ้อีกคนหนึ่งอ่ะมันยังอยู่ตู้แดงเว้ยก็เลยกะแบบลุก
ก็ใช่ไงมันมันวิ่งมาตอนไหนไม่รู้ไง
เออก็เลยกะแบบลุกแล้ววิ่งไปใส่มันแต่ปรากฏลุกขึ้นมาอีกคนหนึ่งมันตามใส่ข้างหลังพอดีมันมาเติมพอดีตายห่าเลย
ไม่ได้ยินเสียงคนอะไรแล้วนะ
Four. Rally up.
ใครใครได้ใครใครใครได้ยินเสียงฮอบอกผมด้วยนะ
แต่ประเด็นมันรู้จุด
ผมจะจอด
ประเด็น ประเด็นมันได้จุดโน้ตได้ไงวะ
มันไม่ได้มันไม่รู้พี่เบนซ์
อ๋อมันวิ่งเข้ามาเทอเลอร์ทะล่าเลย
เออคือตอนพี่เบนซ์บอกมีเสียงคนปุ๊บผมเงียบอะแล้วมันก็เสียงแบบตึกตึกตึกเปิดประตูแอดยิงเลย คือผมซูมอยู่หน้าประตูอยู่แล้วไง
โน้ต อืมแล้วมีปืนไหมอะโน้ต
ใครผมอะเหรอ
เออ
ปืนปืนปืนยังไงวะตอนนี้ตอนนี้เกิดคาวาร่าเนี่ย
ตอนเนี้ย
Four.
เอาปืนไหนมา
Formation.
เนี่ยผมเห็นแสงแวบๆตรงเนี้ยนะอีฟเดี๋ยวลงไปดูหน่อยว่ามันคือแสงอะไรเฮ้ย
ไงฮอฮอตำรวจ
เออมันเห็นเราป่ะไม่เห็นว่ะไปละ เฮ้ย
นี่ไงบึ้มแล้ว
ปืนกู
อะไรระเบิดอ่ะ
อ๋อ
<laughs> อะไรระเบิดเหรอ
ตายใช่ใช่คนนี้ไหมที่ตำรวจที่ยิงนี่
<laughs>
ตาย
เฮ้ยมันต้องยังเหลือรถอยู่คันนึงดิใช่ไหมเพราะมันมีรถอยู่คันนึง
นี่ไงรถผมนี่รถผม
อ้าวรถนายอีฟเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไปเอาฮอก็ได้ฮอยังอยู่ที่เดิมนะ
เออ ไปเอาฮอกันดีกว่าเฮ้ยแล้วตรงนู้นรถใครอ่ะ
ไปเอาฮอไปเอาฮอไว้
กระบะตรงนู้นไหนอีกคันนึงอ่ะ
มันจอดทิ้งไว้มั่งไม่รู้อ่ะ
ก็ไอไอคนมาก่อนหน้านี้ที่ยิงกับเราอะ
เนี่ยคือแบบมุมนี้เหมาะแก่การยิงคนขับอินฟิกมากเลยอ่ะ
โอ้โหแม่งเอ้ยแสบแก้วหูชิบหายอ่ะไม่ได้ใส่เอียร์ปลั๊ก
สิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้ยผมเหลือแปด
เสียงฮอใครอะ
แปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเนี่ย
โหตำรวจทำอะไรกันเนี่ย
โอ้โหมัน มัน แปลว่าธนาคารมันเสร็จแล้ว
เฮ้ยมันซ่อมมันซ่อมมันซ่อมอยู่
แปลว่าธนาคารมันปล้นกันเสร็จแล้วไง
อ๋อหรือฮอไม่ระเบิด ได้ยินเสียงซ่อมใช่ไหมนะยิบได้ยินเนาะ
ใช่ใช่ได้ยินเสียงซ่อม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยบวกดีครับบวกดีครับ
หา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 จุดก่อนหาหาคนก่อนอยู่
เออว่ะที่
เฮ้ยนี่ไงรถใครนะยิบดูทางขวามือดิมีคนบ้ามีคนบ้า
ไหน
เฮ้ยนี่ไงตำรวจ
เออเห็นเห็นแล้วแอบแอบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
เฮ้ย
แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
<laughs>
เฮ้ยฮัลโหล
เฮ้ยแอบไม่ได้แอบไม่ได้แล้วแอบไม่ได้แล้ว
โหล ผมเจอ My Power กับไอ้บอบอมมันเลยเนี่ย
นายยิบลงนายยิบลงนายยิบ
ยิงแม่งเลย
เนี่ยอยู่
ลง
อยู่เลเวล
อยู่ในเลเวลเนี่ย
ถามมันนี้มายิงเราทำไมมา
เอื้อตาย
อยู่ในเลเวลเนี่ย
ยิงพวกเราทำ
อ้าว
เรากำลังจะปล้นจิวเวลรี่มายิงพวกเราทำไม
ตายเลยแหลก โคตรแหลกเลยยิงไม่ได้
ตายตายตายแบบโง่โง่ตายแบบโคตรโง่
ตายยังไงวะ โดนยิงตาย
มันอยู่กันสามตัวมันมากันกี่คนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงอย่างน้อยก็ได้ยิงตัวหนึ่งวะ
คือคือประประเด็นคือเราเราขึ้นมออยู่เว้ยแล้วผมทำความเร็วแบบจะไปชนมันจะเลี้ยวอะไรไม่ได้เลยอ่ะเพราะเราขึ้นมออยู่อ่ะ
แลกกัน อย่างน้อยก็แลกกับตำรวจไป
เอออย่างน้อยผมได้ตัวหนึ่งแล้ววะ ครับวันนี้ก็สุดท้ายจบลงที่โดนตำรวจยิงตายนะฮะ ก็การปล้นจิวครั้งนี้ก็ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่ามีคนมามาร่วมปล้นด้วยเนาะคนที่ไปร่วมสนุกวันนี้ก็มีผมนะมีพี่เบนซ์มีนาอีฟแล้วก็มีน้องฟิลมาอีกคนหนึ่งนะเป็นเด็กในแก๊งนะเด็กในแก๊งวีซ่านะฮะ โอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมนะครับเล่นเกมให้สนุกมีความสุขอยู่กับเกมที่เราเล่นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเกมที่เราเล่นมันสนุกเนี่ยอย่าลืมไปชวนเพื่อนมาเล่นกับเราเยอะๆเขาจะได้มีความสุขเหมือนเหมือนกับเรานะครับ โอเควันนี้ถึงจะปล้นไม่สำเร็จนะฮะแต่ว่าต้องมีอีกแน่นอนเดี๋ยวต้องมีอีกแน่นอน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้พบกันแค่นี้ครับไว้พบกัน part หน้าเกมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย